สวัสดีครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวครับผม พามาเชิญชมตลาดบ้านวัดวันศุกร์ครับผม สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายครับ ไปดูกันเลยครับ กล้วยหอมทอง ฟักกล้วย กล้วยฟักทองครับ
กล้วยฟักทอง
เออ กล้วยฟักทอง มะพร้าวน้ำ มะพร้าวสุก <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านสับปะรด สับปะรดเครือครับ มีเป็นเครือเลย 10 บาท เซลล์ 10 บาทครับ คูแล มาเลยนะครับ ออกมาเลยเลยครับ นี่กำลังลงครับ วันนี้มาดูบรรยากาศก่อนนะครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังลงของ จัดเตรียมสินค้ารอ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ กำลังจัดเตรียม
จะมาให้หลาน
ปลาช่อนย่าง
เขายังมีเลยเอาเนี่ยมาเลย
มันอาจจะไปใบเดียวเลย พวกแย่งกันเนี่ย
ไอ้หลาน หลานมันชอบขายควายขาย
นี่ปลาหมอ
แถวโคกเพชรบ้านเราน่ะ ในห้อยหลาย เห็นเลยแกวิ่งผ่านเห็นนะ บ้านหลอกทางแต่ละหลังมีแต่รถคอกวัวคอกควาย
เฉาก๊วยครับ พิซซ่า กำลังลง กำลังจัดร้าน ผักบ้านสวยๆ เมื่อละกอไหม บ่เก็บจักที นกเจาะเลย
เจาะเลย
เนี่ย นกเจาะเลย เดี๋ยวครับ ถั่วฝักยาวชี ผักบ้านครับ กะหล่ำ ผักกาดขาว ผักหนอก ต้นหอม ชะอม
งามจ้า
ว่าน่ากินจริง ออกมาเลยนะครับ ออกมาเลย พร้อมขายแล้ว ค่ะ เราพร้อมขายแล้วจ้ะ กล้วยครับ โอ้ หวีงามจัง บักหุ่ง ฮอลแลนด์บ่
จ้า ฮอลแลนด์จ้า
น่ากินครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านปลาทูครับ ปลาทูใหญ่ ปลาทูน้อย อันนี้ปลาทูคัดเทินครับ นี่สามตัว 20 แม่ค้ากำลังแพ็ค ใหญ่หน่อยเลย สวยจ้ะ แม่ค้าน่ารัก มันเชื่อม พร้อมขายแล้วครับ นี่ โอ้ น่ากิน
ผักบุ้งแดงนี่
อันนี้ก็กล้วยดิบข้าวต้มมัดครับ กล้วยฉาบ ดูบรรยากาศก่อนครับ ตอนนี้กำลังตั้งร้านกัน จัดของเตรียมขาย ปลาผงปลาเผาปลานา นี่ขานา ปลาหมอ มันเทศญี่ปุ่น เทศญี่ปุ่นจ้ะน่ากินเลย ถุง20 บาท ขามเปโอ้
มะขามแปร
มะขามเปถุงจักบาทลุง
30
โอ้ขายถูกเนาะ
จ้ะ
หวานเจี๊ยบชื่นใจ
หวานเจี๊ยบชื่นใจเลย
นี่คือ เนยครับเนยกรอบ สวัสดีครับ เพิ่งมาเหรอ นะครับกำลังจัดร้านกันอยู่
เอามาอีก
ขนมครก ยังไม่เง็ด ผักบ้าน สอนแต่มะเขือเทศ อะไรเนี่ยอาหารทะเลบ่ <coughs> นี่ โอ้ยน่ากินครับ
ปวดหัว
ถุงเท่าไรครับวันนี้ อันนี้ขายถุงเท่าไร
50ค่ะ
50 20ตัว
มาเที่ยวตลาด
เดี๋ยวออกมาเลยนะครับออกมาเลย
ทำบุญเลยวันหาลูก
น่ากินมากคำเทศหวาน
เราก็อยู่หันแล้วก็ไอ้โรงประจำอยู่หัน ซอยกัน
ครับ
แต่ห้องแนวหัวติดกันนะ
น่ากินเลยอันนี้ขนมอะไรเนี่ย ไดฟูโกะ ขายยังไงจ๊ะ10 บาท น้ำพริก
นี่ครับ
ครับ ปลาทอด น่ากินน่ากินมีหลายอย่าง โอ้ปลาดุกก็มี โอ้คาถานี่ครับมีผักชุดด้วยครับ นี่หอม สวย ปลาได้ไรมาเดึงนี่ มีกลุ่มดองนะนี่ป่าวันนี้ กลุ่มดอง
กลุ่มดอง
<coughs>
มันไม่น่ะ เนอะ เอาลูก
ตำลึง ผักครับผักสดๆกำลังเรียงครับ สวัสดีจ้า แม่จันสี พริกตำเองโอ้พัฒนาไปเรื่อยตอนนี้เนาะ ข้าวเบียร์ไม่ตำนี่
นะ
ข้าวเบียร์ก็ตำเองนี่
จ้ะตำเองเนี่ยตำเฟซออกมาเนี่ย
ไก่ทอด
ไก่ทอดขายเอง
ครับขายเอง ทอดเองสิ นู่น
อ๋อไก่ทอดขายเองทั้งขายเองทั้งทอดเอง
ผัวทอดเมียขาย <laughs> เนาะ ข้าวจีมาสวยนะนี่ มาซาเถอะมือนี่ เสร็จหรือยังจ๊ะ
กำลังผลิตครับ
กำลังผลิตอยู่เลยซูชิ
ยังไม่ครบ
2 ชิ้น 5 บาทครับเนี่ยน่ากินมากออกมาเลยนะครับออกมาเลย พอดีได้เดี๋ยวสไลเดอร์มานี่ก็
ตึม
ตึมพอดีเนาะ
ดังเพลง
<laughs> ไม่เหงา <laughs> น้ำปั่นครับ
น้ำมะพร้าวสดน้ำมะพร้าวปั่นนะ
<coughs> นี่
น้ำผลไม้สดผลไม้รวมมีหมดครับผม
น้ำมะพร้าวสดๆเลยครับ น่ากินมาก ออกมาเลยนะครับโอ้มาแล้วสไลเดอร์ อาหารทะเล ว้าดินดาวๆเลยปลาหมึก สดจริงๆ
สดทุกอย่างค่ะคนโตอยู่บ้านวันนี้เดินทางไกลวันนี้เขาหยุดเลยเอาแต่ตัวหน่อยมา
กุ้งสด ตัวใหญ่ดีครับ
น่ะเห็นไหมล่ะ
น่ากินมาก ครับ ออกมาเลยนะครับออกมาเลยวันศุกร์น้อง ตลาดนัด บ้านวัดครับผม พริกแห้งกระเทียมหอมแดง มาแล้วจ้าแม่อูนตำเอง ชิมได้ครับนี่ ข้าวต้มมัดก็มี ครับ น่ากินมาก ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันเมืองคง เวเฟอร์ครับกำลังผลิตเลย
ครับ20 บาททุกไส้20 บาทเลยครับราคาเดิมครับทุกไส้20
นี่ดูไส้ครับ
บาทครับมีหลายไส้มาดูกัน
ครับออกมาเลยนะครับตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้ว
ครับ แป้งนุ่มกรอบอร่อยนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะจ๊ะ ปลาทูเสร็จหรือยังจ๊ะ จ้ะไข่เต่า ไข่หงส์ไข่ห่าน ไข่อะไรได้ลูกพี่
ไข่ทั้งปี ไข่เฮีย
เออ
หงจ้า
เออไข่หงส์
โอ้ยไข่หง
เออเรียกไม่จบนะนี่เรียกไม่จบเออ ออกมาเลยนะครับ ออกมาเลย
ออกมาเลย ปลาทูออกมายังไม่ออกเป็นถุงเลยอะ
ข้าวขาหมูร้อนๆ ครับเนี่ย เป็นก๋วยจั๊บ โอ้ วันนี้มีข้าวมันไก่มาด้วย น่ากิน น่ากิน
คนลงโพสต์หยุดบ่อย
มีมาแค่นี้เหรอพี่ปลาทูเนี่ย
ยังออกมาจากรถไม่
โอ้
ได้เลย ยังไม่ได้ออกมาเลยครับ
นี่ เอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวมาไลฟ์สด อ๋อ นี่ถ่ายเป็นคลิปไปก่อน ครับ ขนมหวาน <laughs> ฝอยทอง เม็ดขนุน อันนี้โตเกียวฮอทดอก
จ้า มีหลายอย่าง
นี่ น่ากินครับ บ้าบิ่นสวย
แล้วสลัดโล
ครับ เป็นสลัดโลครับ 20 บาท โอ้ ขายได้ไง ขายถูกโพดเนาะ
ครับผม ขายถูกครับ ตลาด
ครับ ขายถูกครับ ออกมาเลยครับ วันศุกร์บ้านวัด ฝั่งนี้ก็แกงบ้านจ้ะ กลุ่มดอง แพ็คอีนุน นี่ถุงละ 20 ไข่นุน มีไข่มดแดง ถุงละ 20 เหมือนกัน นี่ไข่มดแดงนี่ นี่ <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นเขียนราคานะ <coughs> ไส้กรอกเจ้าเก่าครับ
ค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์
อร่อยแซ่บเวอร์ เป็นด้านปลาหมึก โอ้ เอาเลยครับ เอาเลย กำลังลงครับตอนนี้ นี่ครับ แตงโม 10 บาท
ราคาจับต้องได้ครับ
ครับ แดงแจ๋ คุณครับ 10 บาท ถ้าเป็นถุง
บ้านๆ จับต้องได้
ถุงก็ 20 ครับ
ฝาตอนไหนแดงตอนนั้น
ครับ น้ำอ้อยสดครับ 10 บาท หวานเจี๊ยบ
จ้ะ สวนมาเองจ้ะ
จ้ะ ออกมาเลยนะครับผม ไก่ KFC ครับ ติดหนึบ ครับ เจ๊มา ไหนมีอะไรเบิ่ง โอ้ พิลึกเลยเนาะ แม่มีหนูมาอีกนี่ โอ้
หนูค่ะ อีหนู
หนูนาจ้ะ
อีหนูนา หากินยากปีนี้
เนาะ ปีนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
บ่หา
น้ำมันท่วม
น้ำมันท่วม มันอยู่บนยอดไม้หมด เรื่อง
นั่นดิ ออกมาเลยครับ ออกมาเลย พร้อมขายแล้ว บรรยากาศดีครับ ไม่ร้อนครับ ตรงนี้ปลาเผากำลังตั้งร้าน ผักบ้าน ผลไม้ตามฤดูกาลครับ ฝั่งนี้ผักดอง
สมอบ้านๆ เลย
ครับ มีฮอดสมอสุกมาแฮะ โอ้โห ไปเก็บกันไหนเนี่ย
กับบ้าน
นี่ ครับ แล้วก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลครับ
รอให้มันร่วง
พอกิน พอกิน ออกมาเลยนะจ๊ะ บรรยากาศดี ลมวอยๆ หมูครับ หมูสด หมูน้อยนี่นายวันนี้
จ้า
โลเท่าไหร่
170 จ้ะ
ครับ มีเนื้อสันอย่างดีครับ
จ้า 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 จ้า
มีโอกาสก็มานะจ๊ะพ่อค้าแม่ขายกำลังลง กุ้งสดๆครับ
ดอนเป้า
ครับจากดอนเป้าเจ๊เจ้าของบ่อมาเองจ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้อนจวดนะครับ ขายกุ้งมาทางนี้เด้อพี่จอย
ร้อนจวด
เออสกิด
ร้อนท้องสิ
สกิดพอได้กับสกิดเขาก็รู้กันดอก ปลาหน้า หมูยอครับอันนี้ยอเมืองอุบล
10 บาท 10 บาท 10 บาท
โอ้พอกินพอกิน
หมูยอค่ะ
หมูยอ
คนนี้อันละ10 บาทอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่คนหนึ่งแล้วนี่อันละ10 บาทพอกินกัน อันนี้เป็นปลานาครับ หอยจูบปลานา
ปลาไปเหมาไหนมาเนี่ย
ปลาหมอไหนปลาอันนี้อะไรนี่ปลาช่อนนี่
ปลาดุก
โอ้ปลาดุก
ดุกนา
ปลาเถาะมีแต่ตัวกำลังกินครับ
เลือกเอาเลย
ออกมาเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีไม่ร้อน
ชอบไหมครับ
ครับช็อปกระเป๋าครับสวยๆครับนู่นน่ะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดให้
ครับผม
สไลเดอร์ก็มีนะจ้าวันนี้พาลูกหลานออกมาเลยรองเท้าครับฝั่งนี้ เป็นด้านปลอกหมอน ที่นอน สวยๆขายถูกครับนี่
ครับขายถูกครับเลือกเลยครับหลายสีหลายลายหลายขนาดครับ
ครับนี่ปลอกหมอนสวยๆเลย เป็นด้านรองเท้าครับงานใหม่100 เดียวว้าขายได้ไง100 เดียว
มือหนึ่งมือสอง
เออมือหนึ่งมือสองเสื้อผ้าครับชุดชั้นในสวยๆวันนี้บรรยากาศดีไม่ร้อนเนาะเจ๊เนาะออกมาเลยจ้าออกมาเลยเสื้อชั้นในก็มีหลายไซส์หลายทรงนะจ๊ะรองเท้าฝั่งนี้ก็60 60จากโรงงานมาเลย60 60ออกมาเลยนะครับออกมาเลยเกงยีนจ้ะ89 2 ตัว 170เมียไม่อยู่ก็ขาย50ครับ
ใช่ใช่ใช่จะไปบอกใคร
โอ้โทษโทษโทษลืมหลงปากไปแล้ว สวยๆครับเนี่ย ออกมาเลยนะจ๊ะ
บอกคนขายก็งาม
<laughs> ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ